เจ้าสบายดีเนาะคลิปนี้ Bounyoo จะได้อ่านำพาทุกคนมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์อ่าของน้ำหุ่งเนาะน้ำหุ่งที่อ่ากำลังขึ้นล้นฝั่งอยู่ทางไชยบูรีพี่น้องเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้รู้สึกว่าน้ำนั้นได้ลดลงแล้วเนาะได้ลดลงได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาสังเกตได้คือมีฝนตกมาอีกไหมเนาะฝนตกมาอีกไหมแล้วก็มีไอ้น้องทหารเพิ่นได้เกี่ยมเครื่องข้องมาอ่าไว้ช่วยเหลือประชาชนเนาะในในยามวิกฤตว่าซั่นซะ เดี๋ยว Bounyoo สิพาทุกคนเข้าไปเบิงอ่าไปเบิงอยู่จุดนั้นเนาะจะได้สังเกตเห็นว่ามันขึ้นหรือมันลงเพราะว่าอยู่กองขั้วหันเพิ่นจะได้มีขีดไม้เนาะขีดไม้ที่มันเป็นขีดอ่าอ่าขอบเขตว่าอ่าน้ำมันขึ้นขั้นใดมันอันตรายเป็นอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว Bounyoo สิพาทุกคนไปเบิงอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวย่างไปเบิงนำกันเลยอ่ะไปไอ้ไปย่างไปนำกันนะ <laughs> เออเดี๋ยวบางเทื่อถ้ามีโอกาสนะพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสอ่า อี พี หน้าบางที Bounyoo สิข้อขึ้นเฮือนำเพิ่นเราไปถ่ายวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะไปถ่ายวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอืมยังมีไม้โค่นไม้เอ่อค้อนไม้ยังลงมาอยู่พี่น้องอ่าตัวนี้จะเป็นอ่าขั้วเนาะขั้วข้ามอ่าบานซี่เมืองบานอาไฮพี่น้องอืมเขาเจ้าก็ได้มาเบิ่งอีหยังล่วงล่ายอยู่อ่าเกี่ยวกับสถานการณ์เดี๋ยว Bounyoo จะนำพาทุกคนไปเบิ่งเนาะรู้สึกว่าฝนใกล้สิตกมาอีกแล้วพี่น้องไหมเห็นบ่อืมไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้านี้น้ำมันได้ขึ้นขึ้นถึงพี่แล้วได้เนาะมันเกือบล้นเข้ามาแล้วแต่ว่าบ่เข้าไล่อ่าอยู่นี้บริเวณนี้ก็สิประมาณท่วมล่างตีนนี่แหละอ่ามื้อนี้เนาะเป็นวันที่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองอ่าอยู่ทางไชยบุรีที่ว่ามีฝนตกตั้งแต่มื้อคืนมื้อคืนก่อนเนาะมื้อตั้งแต่มื้อก่อนกับมื้อคืนนี้ฝนตกหลายอ่าฝนตกหลายเฮ็ดให้น้ำนี่ขึ้นเนาะน้ำนี่ขึ้นอ่ามื้อเช้านี้น้ำขึ้นถึงพี่เนาะย่างมาพี่ก็สิประมาณท่วมล่างตีนนี่แหละบริเวณนี้อืมแต่ว่าสภาพปัจจุบันนี้ที่ว่าน้ำลดลงแล้วเนาะน้ำลดลงแล้วอ่าตัวนี้ก็แม่นมื้อเช้าก็แม่นเริ่มไล่เข้ามาเอาสังเกตได้เนาะเดี๋ยว Bounyoo สิพาไปเบิ่งอ่าบอนอยู่กองขั้วหันเด้ออ่าบอนกองขั้วหันอ่าสังเกตเห็นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ขั้วไชยบุรี ถือว่าลดลง อ่า ประมาณมุง สามสี่สิบเซนพี่น้อง เนาะลดลงประมาณสามสี่สิบเซน มื้อเช้านี่น้ำไหลเขานี้เลยเด้ เนาะตัวนี้น้ำไหลเขา มันไหลเขา ลวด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  จนท่วมคานตัวนี้แล้วดิ ตอนเช้าอะนะแต่ว่าตอนนี้มันลดลงแล้วประมาณสามเซนอ่าสามสิบสี่สิบเซน ให้บอกคาบเก่านี่ คาบขี้ต้มเก่า หลายคนก็มาติดตามเบิ่งเนาะ นี่เด้ อ่า ตอนเช้านี้มันจะอยู่อ่าบอนเลข เลขห้าพี่น้องเนาะตอนเช้านี้มันจะอยู่เลขห้า อ่าเคเลขห้า ว่า น้ำขึ้นสูงได้ ส่วนว่าปีกายเนาะปีกายคือวันที่ วันที่ สามเอ้ยวันวันที่สิบสี่เนาะวันที่สิบสี่เดือนหกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่นำขึ้นพูดขึ้นเทิงพี่เที่ยงนี่นำให้ได้นำกระดาล้นเนาะนำล้นฟังแล้วเขาอ่าไปบ้านท่วมไร่บ้านเลยพี่น้องทุนในตัวเมืองไชยบุรีอะนะ เนาะท่วมไร่บ้านเลย อ่าระดับน้ำพุ่น เห็นบ่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ระดับน้ำยังเป็นคาบอยู่อ่าตั้งแต่ปีกาย อ่าตั้งแต่ปีกายพี่น้องสังเกตเห็นบ่ นี่ อ่านำคาบคาบเก้าเนาะคาบเก้านำท่วมปีกาย อ่ะอยู่เพียงตัวนั้นเลย พี่น้องเอ้ย นี่แหละ อ่าสิ่งที่ Bounyoo อยากนำสื่อสารต่อพี่น้องคือ ปัจจุบันนี้เนาะปัจจุบันนี้น้ำได้ลดลงแล้ว อยากได้เอ้ย เบื้องน้ำหนึ่ง <laughs> เออ โอเคโอเค ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเบิ่งคุณนะ โอ้ตอนนี้ กันถ้ามันยังตกอยู่ซื้อต่อตกอยู่ทางเหนือนี่อาการก็น่าเป็นห่วงอยู่ได เนาะแต่ต้องติดตามต่อไปพี่น้องเอ๋ย อ่าขอบใจพี่น้องที่ติดตามอ่า Bounyoo มาจนฮอตปัจจุบันนี้เนาะอ่าผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามอ่าฝากกดติดตาม Bounyoo ไว้แด่ อ่า ตัวนี้เป็น อี พี ที่ห้าเนาะที่ Bounyoo ได้นำเสนอต่ออ่าบรรดาทุกท่านที่ติดตามสถานการณ์ เจ้าเอาสุขดีสุขดี อ่าเกี่ยวกับการ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมหรือว่าน้ำขึ้นเนาะอยู่ทางไชยบุรี อันนี้เป็นสภาพโดยรวมพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่กองขั้วเนาะเป็นจุดกองขั้วข้ามบ้าน ซี่เมืองบ้านนาไฮแล้วก็ข้ามไปเดินสร้างเนาะเดินสร้างก็บ่อยู่ไกลแต่อยู่นี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย เนาะเฮาเบิ่งหันก็เห็นแล้วดิ เห็นบ่ อยู่หันก็แม่นเดินสร้างล่ะ รู้สึกว่ามีฝนย่อยๆลงมาแล้วได้ตอนนี้ รู้สึกว่ามีฝนย่อยๆลงมาแล้ว ยังมืดอยู่เนาะ <laughs> ยังมืดอยู่เนาะฝนจะตกอีกแล้วติ บ่รอดหรอกว่ะเมื่อกี้ใจเกือบเกือบคว่ำเกือบหายไปแล้วเนาะ มันขึ้นมานี้แล้วได้พี่น้องเมื่อกี้นะมันขึ้นมาถึงพี่เราได้มันไล่อยู่พี่เราได้เนาะขออนุญาตพี่น้ำมันขึ้นนอดพี่แล้วเมื่อกี้นะ อ่าประมาณ สามสี่สิบ เซน แม่นบ่ อ่า เออโอเคโอเคขอบใจขอบใจ เพิ่นว่าติดตาม Bounyoo กดใจให้แล้วว่าเสด็จอ่ะขอบใจหลายๆ ผู้ใดคือการเนาะที่มีโอกาสได้เข้ามานะ อ่าเกี่ยวกับบรรยากาศนี้ อ่าเป็นภาพบรรยากาศสดๆที่ Bounyoo ได้นำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อืม ได้บอก น้ำไหลลวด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 เลย ฝนก็คือสิตกอีกแล้วนะพี่น้องพี่น้องล่ามมาพี่แล้ว อย่าบอกได้เนาะขึ้นตื้มอีกอ่ะ อ่าถ้าขึ้นตื้มอีกก็ อันตรายแล้ว เดี๋ยว Bounyoo จะไปเบิ่งก่อนเนาะถ้ามีโอกาสได้ขี่เรือนำเพิ่น Bounyoo จะบันทึกภาพให้ทุกคนได้เบิ่ง อ่า เรือท้องแบน ของทหารนะพี่น้องเนาะเพิ่นทดลองละ อ่า เดี๋ยว Bounyoo สิขออนุญาตขี่นำเพิ่นถ้าเป็นไปได้ เนาะขออนุญาตขึ้นนำเพิ่น เอาสำหรับคลิปนี้ Bounyoo สิขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วเอาไว้ อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งว่า Bounyoo จะได้ขึ้นเฮือนำเพิ่นบ่พี่น้องเนาะ อ่ะโอเคขอบใจเด้ออ่ะ